สวัสดีครับ มาแล้วครับ CRV ตัวเก่งของอุดรรถบ้านเราครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ รหัสบอดี้ 588 ครับ ปี 2003 ครับ หรือ 2546 ครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ สภาพนางฟ้า1ใน100ครับ รถคันนี้บอกเลยครับ ดูแลมาอย่างดีครับ ท่านเจ้าของรถนี่เก็บใบเสร็จที่ทำอะไรไปไว้ทุกอย่างเลยนะครับ ท่านใดสนใจไม่ควรพลาดเลยนะครับ ติดตามชมครับผมมาชมเอกสารกันก่อนเลยนะครับ เล่มมาพร้อมๆเลยครับผม กุญแจรีโมทพร้อมกุญแจสำรองครบถ้วนครับ 2 ชุดครับผม หน้าเจ้าของรถเจ้าของกรรมสิทธิ์นะครับ นี่ครับชัดเจนครับ ปี 2003 ครับผม รหัสตัวถัง 588 ครับ ตัวท็อปสุดเลยครับ หน้ารายการบันทึกนะครับ สาระสำคัญนะครับ มีการโอนมาเป็นเจ้าของคนปัจจุบันนะครับ และก็ย้ายไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีเท่านี้เลยครับผม นี่ครับใบเสร็จนะฮะ บิลที่ทำมาที่ซ่อมมาทั้งหมดในช่วงปีที่ผ่านมาครับ 30,000 กว่าบาทเลยนะครับ เก็บไว้ครบถ้วนเลยนะครับ เช็คประวัติดูได้เลยครับ ดูแลมาอย่างดีครับผม มาที่ตัวรถเลยนะครับ รถคันนี้สวยมากเลยนะครับ ตัวถงตัวถังครับ สวยงามเดิมๆครับผม บอดี้เดิมสนิทครับ บางๆทั้งคันครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ สีสันสวยเลยครับผม สีนี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ รถมาแบบนี้เลยครับ สีอยู่ในเกณฑ์ราวๆ 95% เลยครับ สีบรอนซ์เงินครับ สวยงามครับ ดูได้ไม่เบื่อเลยนะครับ นี่ครับ รูปทรงดูดีมีสไตล์ครับ รถอเนกประสงค์ที่น่าใช้มากครับ คันนี้ราคาเบาๆจริงเลยฮะ สวยมีเสน่ห์มากๆเลยครับ มาที่ภายในเลยครับ ภายในสวยงามมากเลยครับ ไม่โทรมเลยนะครับ ชมได้เลยครับ พวงมาลัยครับ สวยครับผม สำหรับรถอายุขนาดนี้สวยงามมากฮะ เลขไมล์ครับ วิ่งมาเพียง 190,000 กิโลนะครับ ว้าวๆเลยครับ ใช้งานมาไม่หนักเลยนะครับ ดูแลมาดีมากเลยครับ ภายในสวยครับ จอ2ดินฮะ เครื่องเสียงจอใหญ่ครับ แอร์เย็นฉ่ำครับผม ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบถ้วนทุกจุดเลยนะครับ กระจกทุกบานครับ เบาะสวยมากนะฮะ นี่เบาะหนังครับผม สวยมากเลยครับ ไม่ช้ำไม่โทรมเลยนะครับ แอร์แบ็กคู่เบรก ABS ครับ ตัวนี้ตัวท็อปครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ นี่ครับ แอร์แบ็ก2ลูกครับผม สวยงามมากครับ ใบถ่ายน้ำมันเครื่องนี่อยู่ครบถ้วนเลยนะครับ ประวัติดูแลมาดีมากครับ ชมภายในกันชัดๆเลยฮะ ทุกซอกทุกมุมครับ เบาะเบอร์หน้าหลังนี่สวยงามครับ รับรองเลยครับ เปิดฝาท้ายกันเลยครับ ท้ายเดิมๆนะครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยครับผม ห้องท้ายอเนกประสงค์ครับ เบาะนี่ก็พับได้นะครับพับแบนราบได้ครับ ขนข้าวขนของได้ครับ จุได้เยอะเลยนะครับ นั่งได้หลายคนครับผม นะฮะ รถอเนกประสงค์น่าใช้งานมากครับ สภาพยางครับ ยางสวยๆเลยนะครับผมดอกยังดีอยู่เลยครับผม ยางปี 2018 นะครับ ชมดอกได้เลยครับ นี่ฮะ ดอกสวยๆเลยครับ ใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับผม ปี 2018 ครับ นี่ครับชัดๆเลยครับ ดูสภาพสีฮะ นี่ฮะ เงางามเลยครับ แทบไม่มีคลื่นเลยนะฮะ นี่สีเงาเด้งๆเลยครับผม สีสันสวยเลยนะครับ ถ่ายให้ดูชัดๆเลยฮะ ดูกันหลายๆมุมครับ รถสวยมากเลยครับคันนี้ครับผม มาที่ห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องสวยงามเดิมๆครับ เพจครบสติกเกอร์ครบทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างครับ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ เดิมๆครับนี่ครับฝากระโปรงครับ สติกเกอร์ครบถ้วนครับ ไม่มีชนล้าน%ครับ มีชนยินดีรับคืนครับ ชมภาพนิ่งกันไปก่อนนะครับ วันนี้ครับ ยังไม่มีเวลาถ่ายคลิปครับ รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เอามาก็รีบถ่ายให้ทุกท่านชมกันก่อนเลยครับ รถคันนี้สวยงามมากครับ พร้อมใช้ทันทีครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ การขับขี่เครื่องเกียร์ช่วงล่างเยี่ยมสุดๆครับ ขับน้องๆป้ายแดงนะครับ ท่านใดสนใจ ติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ รถคันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า 22,000 ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านสามารถกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม